ตอนนี้เราอยู่ที่โตเกียวนะคะเรามาดูแสงสีของกรุงโตเกียวค่ะอ่านี่จักรยานไปแล้วนะคะ เราข้ามสถานีรถไฟค่ะ
ระวังคน
ระวังรถมานะคะ บรรยากาศของโตเกียว ตอนนี้เรากำลังจะไปร้านอาหารไทยในกรุงโตเกียวนะคะ ซึ่งเป็นร้านที่ คนไทยในญี่ปุ่นค่ะ ก็จะมารวมตัวกันที่ร้านนี้นะคะ คนไทยในญี่ปุ่นอยู่ที่กรุงโตเกียวค่อนข้างจะเยอะค่ะ แล้วก็ที่นี่ค่อนข้างจะรักกันมากค่ะ มาถึงแล้วร้าน ชื่อร้านจันทราอาหารไทยนะคะ ข้างบนเป็นเกสต์เฮาส์ อ่า
จอดฝั่งนู้นได้
นี่ชื่อร้าน
ร้านนี้เงียบเลยเมื่อคืนนี้ร้านนี้คึกคืน
วันนี้เงียบ
นี่ร้านอาหารไทยนะคะ ขอจอดจักรยานแป๊บนึงก่อน
จะโดน
จอดติดติดทางประตูเขาได้ลูก
ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอาเอาติดเจ้าของร้านค่ะ
นี่ไงเอ็มนี่ไงลองแล้ว
เอามาเสียบนี่ก็ได้ค่ะพันหนึ่ง
ได้ค่ะ ขอจอดจักรยานแป๊บนะคะ
เสียบได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ไม่เดี๋ยวจอดให้
พามาซื้อของมาดูห้าง
มาเอาอะไรล่ะหนูจะได้ไม่ไปซื้อเพราะว่าซื้อกันหมดแล้ว
สวัสดีครับ
นี่นะคะบรรยากาศที่ญี่ปุ่น ลมแรงมากค่ะ
พาไปช้อปปิ้ง
ชื่อนี่เป็น สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้
หนาวไหมล่ะเจอเมืองญี่ปุ่น
ยังเลยสวัสดีครับสวัสดีครับ
ยังเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่เริ่มเย็นแล้วนะนี่เย็นเจี๊ยบเลยเนี่ย
อันนี้พี่คนไทยในญี่ปุ่นนะคะ ทักทายได้ค่ะ ตอนนี้หนูกำลัง on Facebook สดอยู่นะคะ
เอ้ยนี่เราเข้าเต็มคนเดียวเหรอเนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญนะคะที่
เจ้าของร้านคน
สวัสดี
ร้านอาหารจันทรา
สวย
ค่ะ
ค่ะ
นี่เจ้าของร้าน
นี่นะคะคนไทยในญี่ปุ่นนะคะ
อาหารอะไรอร่อย ขอบคุณครับ
ทุกอย่างค่ะที่เป็นอาหารไทยในร้านนี้อร่อยทุกอย่างค่ะเชิญค่ะเชิญ
อะไรคะ
ถ้าเกิดมาโตเกียวต้องมาอยู่ที่ไหนคะ
นั่ง ร้านแน่นอนค่ะร้านจันทราแถวทาเกโนสกะค่ะ
ร้านนี้ขายวันละเจ็ดล้านเจ็ดล้านอะไรนะ
มา ใช่กุ๊กกุ๊กทำอาหารอร่อยกุ๊ก
เจ็ดหมื่นยากุ้งทางอาหารอร่อยนะคะ
กุ๊ก
เอาไปหากุ๊กร้องเพลงให้ฟังหน่อย
นี่ สวัสดีค่ะ อันนี้พี่เขาร้องเพลงเพราะมากเลยค่ะ
นักร้องเก่า
ฮะ
ร้องเลยร้องสดๆให้ฟังหน่อย
เมื่อวานนี้ร้องร้องเยอะแล้วครับ
นะคะ
ขอตั้งต้น
อันนี้ อันนี้ถ่ายทอดเหรอ
ผมเหรอคน ภาคกลางนครสวรรค์
นี่นะคะร้านอาหารไทยในญี่ปุ่นค่ะ
ครับผม ครับ
นู่นนู่นนู่นทางนู่น
ทำร้านกันเองนะครับ แล้วก็เป็นครอบครัวเองนะครับ
อันนี้ไก่ทอดเหรอ
ค่ะ
ฝากด้วยนะครับ
คะเนี่ย
ร้านจันทรา
อ๋อถ่ายทอดในเฟซบุ๊กของตัวเองค่ะ
อยู่เชียงใหม่
อันนี้ เฟซบุ๊กของนักข่าวช่องสาม
ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะ
จะลงด้วยกันแล้วกันนะ
ใช่
เอาร้องเพลงให้ฟังหน่อย
อ่า
อยากอยากจะเสนอหน้า
ว้าว
นักข่าวช่องสามมาถ่ายถ่ายทำ
ฝากบอกฝากบอกอีแม่หน่อยว่า
แม่
สบายดีเด้อ
แม่ค่อยอยู่โคราชเด้อ คิดถึงบ้านอยากจะไปไหว้อยากจะไปสนามหลวง
เนี่ย
อยากไปมากๆเลย
ค่ะ
เก็บเก็บค่าเครื่องบินก่อนเนาะ
เรามาเลือกชุดอะไรเนี่ยฮะชุดช้อปปิ้ง
เออ
ไว้เดี๋ยวถ้ามีโอกาสไปเที่ยวใหม่เดี๋ยวเรา
วันนี้มาคุณแม่เลย
สดกันใหม่นะคะ
ดื่มน้ำอะไร